Unchuka ita unchuka da amo unchuka ita unchuka da amo unchuka ita unchuka da amo unchuka ita unchuka da amo.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็เซฟนะคะ 8bahtz เนาะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใช้ทีมอะไรในการผ่านศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ ในส่วนของ Infinity ในครั้งนี้เนาะ ส่วนใหญ่นะคะ wave ที่มันจะแอบยากนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็น wave ที่เป็นน้องอีก่อยนะคะ หรือตัวของน้องสตาร์ดัสนั่นเอง เพราะมันจะมีการเปิดเกาะค่ะ แต่โชคดีตรงที่ว่าเอฟเฟกที่มันแนะนำเนี่ยเป็นธาตุแสง ซึ่งเราก็จะใช้น้องแคมเร่ค่ะในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูกันก่อนเลยว่าใช้ทีมไหนบ้าง ซึ่งตรงนี้เราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องมอนมันเด้งเลือดเท่าไหร่ เพราะว่า ตัว damage เราอะเหมือนจะมากกว่านิดนึงนะคะเซฟก็เลยจะใช้เป็นทีมนี้นั่นเองค่ะทุกคน ก็คือจะเป็นพ่อหนุ่มนะคะ Burning Spike ตลอดปีตลอดไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าเซฟเชื่อว่า Burning Spike เป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ดีมากๆสำหรับการผ่านด่านแบบนี้ แล้วก็เขามีความเป็นแท้งในตัวสูงด้วยเนาะนะคะ tank damage แล้วมันดีมากๆนี่ขนาดแค่3ดาวเองนะทุกคน ต่อมาค่ะนะคะจะมีในส่วนของเจน้ำตาลนะคะก็เจน้ำตาลก็เป็นน้องอินเทอร์ชูการ์ของเราค่ะ ต่อด้วยปู่เพียวค่ะเซฟจะใช้เป็นทั้งหมด2 heal ด้วยกัน ตรงนี้เซฟจะโฟกัสการเน้นผ่านมากกว่าการที่เราจะทำแต้มเวลาเนาะทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้าผ่านมันก็จะอยู่ระดับประมาณ Grandmaster แล้วเนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปู่เพียวนะคะ แล้วก็ตัวของน้องคิมสดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีน้องบันนี่และเราเอาบันนี่ไปใส่ในทีม2เน้น cri เยอะๆไปเลยนะคะ ทีมที่1เนาะก็เลยจะเป็นเซตนี้ไปค่ะ แล้วก็จะมีพูดอัคคีเพราะว่าเราจะเน้นตัวของ damage ธาตุไฟไปเลย เพราะว่าถ้าเราพูดอวยถ้าใช้คำแบบของเกม Ragnarok เนาะมันก็จะเป็นแบบว่าเราอวยพรนะคะธาตุไฟเยอะ ในนี้ก็จะเป็นการอัพ artifact ธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็เลยจะเป็นในส่วนของตรงนี้นั่นเอง โอเคค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองลงอ่ะเซฟลืมพาไปดูท็อปปิ้งเมื่อกี้พาดูตัวแล้วโอเคค่ะ ก็ท็อปปิ้งเพิ่มความเสียหายธาตุไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายธาตุพิษไปเลยค่ะ ที่จริงถ้าใช้ตัวของจอมโจรเซฟว่าน่าจะ build damage ได้ขึ้นมากกว่านี้เนาะแต่เซฟก็ด้วยความ safe safe นะคะ ก็เลยใช้เป็น2 heal นะคะ ตัวของปู่เพียวค่ะ พยายามให้มีพลังโจมตีด้วยแล้วก็ cool time ไปในตัวด้วยนั่นเอง นะคะ แล้วก็ตัวของผู้ดักคีค่ะนะคะ ก็จะเน้นเป็นในส่วนของธาตุไฟ ถ้ามากกว่านี้ก็จะดีมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวของน้องครีมสดค่ะนะคะ ที่จริงมันเพิ่มโจมตีไม่รู้มันช่วยมากน้อยแค่ไหนเนาะเซฟก็เลยเล่นเซตนี้ไปก่อนละกันนะคะ ที่จริงเน้น cool time ไปเลยก็ได้เนาะทำง่ายดี เซตนี้นะคะเหมือนเดิมเลยทุกคนคือเน้นเป็นความเร็วโจมตีนะคะ ที่จริงแล้วเซฟใช้เป็นอันนี้เพราะว่าเซฟอยากจะให้เวลามันโดน damage มันจะได้ยืนอึดๆหน่อยนะคะ จะเป็นเซตนี้ไป นี่นะคะ แล้วก็ key หลักของทีมนี้ค่ะก็คือน้องบันนี่นะคะแคมูเร่แล้วก็ตัวของฟินังเซีย ตัวของน้องลินเซอร์มันจะพอช่วยได้บ้าง แต่ว่ามันจะปิวไปก่อนนะทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียสตรงนี้นะคะ นะคะ cool time ไปเลยทุกคน off รอลดความเสียหายให้มันมีนะคะ มันจะได้ buff ให้กับแคมูเร่ทีทีหน่อย นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นในส่วนของน้องลินเซอร์ค่ะนะคะ ทุกคนจะเน้น cool time ก็ได้เน้นลดความเสียหายมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันเนาะนะคะเซฟก็จะพยายามเน้นให้มีทั้ง cool time นิดนึงนะคะ แล้วก็ความเร็วโจมตีมากๆค่ะ พยายามให้มันแปะ stack เยอะๆไปเลยไวๆนะคะแคมูเร่ค่ะนะคะ เน้นความเร็วโจมตีอย่างเดียวไปเลยจ้านะคะ ก็หาออฟลองลดความเสียหายให้กับเขาด้วยนะ เขาจะได้แบบว่ายืนให้กับเรา ถึกๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของป้าแป้งนะคะ ก็เน้น cool time ค่ะนะคะ แล้วก็ลดความเสียหายถ้ามีก็จะดีมากๆเลยค่ะ และก็น้องบันนี่นะคะ cool time ไปเลยจ้านะคะ ไม่โดน damage ใดๆ เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนประมาณนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในรูปแบบ gameplay กันค่ะ ว่าจะใช้ทีมไหนกับ wave ไหนบ้าง let's go.
อ่ะละค่ะทุกคนนะคะก็ที่เซตเล่นเนาะนะก็จะเป็นเซตนี้เป็นหลักนะคะเราก็จะเล่นทีมหนึ่งนะคะยาวๆไปเลยเนาะ นี่ค่ะก็พลังของ2ฮิวช่วยกันฮิวกันไปนะคะถึงแม้ว่ามันจะ ติดสถานะใดๆก็ตาม ค่ะเราต้องพยายามฮิวช่วยนะคะทีมไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ wave นี้นะคะมันก็จะแอบฮิวขึ้นมานิดนึงนะทุกคนนะคะแต่ให้ อดใจไว้หน่อยนะคะถึงมันจะฮิวขึ้นมานะทุกคนแต่เราก็พยายามค่ะนะคะเอาตัวให้มันใช้ไปเรื่อยๆ อย่าให้นางได้ฮิวค่ะอย่าให้นางได้ฮิวเยอะนะคะประมาณนี้เลยทุกคนคือตัวที่ลดการฟื้นฟูค่ะมันจะเป็นในส่วนของตัวเจ๊น้ำตาลซึ่งเจ๊น้ำตาลมันพอแบบช่วยลดการฟื้นฟูได้บ้างเนาะมันเลยทำให้เลือดบอสมันไม่ได้เด้งแบบมันโหดร้ายขนาดนั้นกับเรา โอเคค่ะนะคะเราก็เล่นไปเรื่อยๆเลยค่ะซึ่งตรงนี้เราเชื่อว่า ตัว Burning Spike กับตัวของผู้นักคีเนี่ยมันสามารถพอแบบช่วยผ่านให้เราได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะนะคะทุกตัวมันก็จะทำ damage ได้เป็นหมู่เหมือนกันนะคะแต่ส่วนหลักๆก็คือจะมีเจน้ำตาลค่ะคอยช่วยทำตรงนี้ให้ wave ที่เป็นบอสมังกรนะคะตรงนี้แทบไม่ต้องกังวลเท่าไหร่เพราะว่าถ้ามันตีติด stack เรื่อยๆเห็นไหมคะบอสมังกรอ่ะมันเป็นตัวหนึ่งที่ติด stack เกือบตลอด แต่ข้อเสียคือมันมีการเด้งเลือดใดๆด้วยเนาะเราก็ต้องตีไปเรื่อยๆค่ะทุกคนอย่ายอมแพ้นะคะมันจะมีบาง part ของทาง Burning Spike ที่มันจะแบบค่อนข้างลดเลือดบอสค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะเราเล่นไปเรื่อยๆ นะคะเห็นไหมคะทุกคนมันจะมีบาง phase ที่เราจะสามารถลูดเลือดบอสเนี่ยหมดหลอดได้เลยแต่ถ้ามันลูดไม่หมดจริงๆอะค่ะทุกคนลองเอาตัว heal ออกหนึ่งตัวแล้วใส่ตัวของป่า dark นะคะหรือพ่อ dark ของเราเนาะในส่วนของ ตัวของป้า dark โกโก้นะคะมันก็จะช่วยลดการฟื้นฟูได้ค่อนข้างดี2ตัวมีไปเลยนะคะมีเจ๊น้ำตาลกับป่านะคะไปประมาณนี้หรือจะลองใช้เป็นจอมโจรเพื่อ build damage นะคะถ้าเยอะขึ้นก็ได้ wave นี้ค่ะนะคะเราเตรียมตัวเลยค่ะทุกคนเพราะเราจะเจอตัวของ Stardust นั่นเอง นะคะแทบจะไม่กระดิกเลยเพราะว่ามันติดเกาะนั่นเองนะคะทุกคนเราต้องเล่นแบบฝ่าฟันไปเรื่อยๆค่ะ นะคะตีไปสักพักหนึ่งติดเกาะนะคะไม่มีอะไรมากเลย เราพยายามฮิวให้แบบว่าตัวเคมูเล่ยังอยู่ค่ะพอมาสักพักหนึ่งปุ๊บมันจะเริ่มติดเกาะแล้ว เห็นไหม เราใช้ความอดทนเท่านั้นค่ะทุกคน มันจะมีลูปที่แบบว่าโอเคตีเข้าเห็นไหมมันก็จะไหลให้เราเรื่อยๆค่ะเราแค่ต้องห้ามให้แคมูเล่ตุยเท่านั้น นี่ค่ะจังหวะมันจะลงล็อกพอดีทุกคนมันจะมีจังหวะของมันอยู่นะคะถึงแม้ว่าจังหวะนั้นอาจจะมาไม่ตรง timing มากเท่าไหร่แต่ทุกคนคะมันจะมีจังหวะที่มันจะได้ใช้พอดีเห็นไหมพอมันเริ่มมีจังหวะนะคะตัวของแคมูเรียมันจะไม่ตายเนาะเพราะว่าหนึ่งมีตัวของ ฟินองเซีย buff ให้อยู่ซึ่งมันยืนได้อึดมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวของบันนี่อีกเนาะตรงนี้เซฟเลยรู้สึกว่าโอเคการมีบันนี่เข้ามามันทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะผ่านไอ้ด่านที่มันยากไปแล้วเนาะทั้งนี้ค่ะก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะเคลียร์ wave แต่ละ wave ทันเวลาไหมเพราะมันมีเวลาระบุอยู่เนาะประมาณ2นาทีกว่าๆนี่ค่ะ ก็เราเล่นแบบไต่ไปเรื่อยๆทุกคนแล้วก็ค่อยไปอัพพวก artifact อะให้แบบ damage ธาตุมันเยอะๆนะคะ นี่นะคะก็ฝั่งทีมธาตุแสงเนาะก็ไม่ได้มีอะไรติดใจเท่าไหร่มันก็ถือว่ายังแบบควบคุมให้ไม่ตายได้อยู่นะคะแต่ว่าทีมหนึ่งเนี่ยแหละจะตี damage ทันไหม <laughs> ค่ะ wave บอสนี้นะคะถ้าเราจะเปลี่ยนไปเป็นทีมที่2ก็ได้นะ เนี่ยลองเปลี่ยนดูเห็นไหม ไม่เข้านะ damage ไม่ค่อยเข้า <laughs> Damage ไม่เข้าใช้ทีมหนึ่งดีกว่านะคะไม่เสียเวลาด้วย <laughs> เห็นไหมมันจะติดไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะติด stack ไปเรื่อยๆแล้วเลือดมันจะไหลเร็วมากที่จริงถ้าเกิดไม่ได้อะไรนะถ้าเซฟไม่ได้แบบว่าใช้ทีม2นะก็คือไปได้เรื่อยๆเลยเห็นไหม มันจะจบไวนะคะทุกคน แนะนำนะคะใช้ทีม1ไปเลยค่ะง่ายกว่าเยอะนะคะเห็นไหมทีม1เคลียร์ให้แป๊บเดียวจบนะคะ ปึ๊บ โอเคแค่นี้เราก็จะผ่านแล้วทุกคนถ้าเราผ่าน wave นกอีก่อยไม่ได้นะคะก็ถือว่าผ่าน <laughs> นะคะทุกคนนี้ประมาณนี้เลยจ้านะคะสำหรับการลงในครั้งนี้เนาะอาจจะไม่ได้เป็นทีมทำเวลาขนาดนั้นแต่คิดว่ามันน่าจะช่วยให้หลายๆคนผ่านได้นะคะทุกคน ลองเปลี่ยนเป็นจอมโจรดูก็ได้นะมันอาจจะไวกว่านี้นะคะสำหรับทีมแรกถ้าใช้1ฮิวอะเซฟคิดว่ามันน่าจะ damage ได้อลังการกว่านี้แหละแต่แค่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมันอาจจะตายได้อะไรอย่างงี้อันนี้คือจะเป็นทีมที่ safe ที่สุด artifact ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ20 20 10นะคะคือที่ดูนะทุกคนถ้าเราอัพแบบ30หมดอะมันก็จะตึงกว่านี้อีกนะคะประมาณนี้เลยอย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะในส่วนของ Infinity Mode นะคะตอนนี้ของเซฟอันดับที่444นะคะทุกคนก็มาเล่นกันเยอะๆนะค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะคะทุกคนแล้วเจอกันจ้าอยากให้รีวิวหรือทำทีมอันไหนหรืออยากให้รีวิวเซตไหนเพิ่มเติมนะคะสาย sup สาย heal สายอะไรก็ตามคอมเมนต์ไว้หน่อยนะเผื่อเซฟทำตามที่ทุกคน request กันมาเนาะนะคะโอเคไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย